องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญมายื่นคำร้องต่อท่านผู้ว่า กรุงเทพมหานครนะครับ สืบเนื่องจากว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันกรณีการสร้างสะพานข้ามคลองพระโขนงนะครับ บริเวณ ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรือซอยอ่อนนุชหนึ่งนะครับ ซึ่ง มีการสร้างเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามีการ ตั้งป้อมเรียกเก็บเงินค่าผ่านทางนะรถยนต์ ยี่สิบ บาท มอเตอร์ไซค์ สิบ บาท ซึ่งเก็บมาตั้งแต่ปี ห้าแปด นะครับ สมาคมก็ไปตรวจสอบดูว่าสะพานดังกล่าวเนี่ย เมื่อสร้างแล้วเนี่ยต้องยกให้กรุงเทพมหานครเพื่อเป็นทางผ่านสาธารณะ แต่ทำไมจึงมีการเรียกเก็บเงินเกิดขึ้นนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดก็ปรากฏว่าการสร้างสะพานดังกล่าวเนี่ย เนื่องจากว่าบริษัทแสนสิรินะครับ ได้จัดทำโครงการที่พักอาศัยหรือคอนโดนะสองคอนโด นะ ในบริเวณดังกล่าวนะครับ แล้วในรายงาน อี เอ หรือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย ระบุไว้ชัดเจนว่า จะดำเนินการก่อสร้างสะพาน แล้ว ได้นำโฉนดที่ดินซึ่งไปจดทะเบียนภาระจำยอมกับกรมที่ดินแล้ว แล้วก็ระบุชัดเจนว่าเมื่อสร้างสะพานเสร็จถนนภาระจำยอมและสะพานเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้เป็นทางลัด เพื่อการสัญจรจากซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ไปสู่ซอยปรีดีพนมยงค์สองผ่านการทางผ่านพื้นที่ของการทางพิเศษได้นะครับ แต่แล้วแต่แล้วพอเปิดใช้จริงๆกลับมีการเรียกเก็บเงินอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ จึงต้องมาร้องให้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้ไปตรวจสอบและดำเนินการสั่งการให้ยุติการเรียกเก็บ เงินนะครับค่าผ่านทางดังกล่าว และที่สำคัญก็คือการเรียกเก็บเงินตั้งแต่ปี ห้าแปด ไปเนี่ย คำนวณคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีรายรับไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไปแล้วนะครับ ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยกรุงเทพมหานครต้องเรียกคืนมา ฐานลาภที่ควรได้นะครับ แล้วก็เอามาเนี่ยจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกรุงเทพมหานคร และที่สำคัญต้องดำเนินการเอาผิด พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตวัฒนาในพื้นที่หรือแม้แต่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครในฐานะผู้อนุมัติอนุญาตให้มีการก่อสร้างนะครับ ว่าทำไมจึงไม่บังคับนะบริษัทแสนสิริให้ดำเนินการเป็นเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดอยู่ในรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญบริษัทดังกล่าวเนี่ยได้ทำหนังสือยืนยันมายัง ผู้อำนวยการเขตวัฒนานะครับว่าจะ อนุญาตให้ ประชาชนสามารถใช้พื้นที่หรือถนนภาระจำยอมเนี่ยใช้เป็นเส้นทางผ่านได้ โดยชัดเจนแล้วก็เป็นที่สงสัยอยู่ว่า บริษัทแสนสิริเนี่ยได้ทำออกแถลงการมาเมื่อสองสามวันนี้นะครับว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างสะพานดังกล่าวเลยเนี่ยทั้งๆที่หลักฐานในรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหลักฐานการขออนุญาตหลักฐานการจดทะเบียนภาระจำยอมที่กรมที่ดินเนี่ยก็ปรากฏเป็นชื่อของบริษัทแสนสิริ โดยชัดเจนดังนั้นจึงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้อง ร้องให้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดในวันนี้ครับ